ของไทหนานซึ่ง ก็ใช้อาคารของไทยของตัวอาคารที่เป็นสถานีดับเพลิงอยู่แต่ว่าใช้พื้นที่ไม่เยอะเลยครับ
ครับ
wing เดียวคือคอร์ตเล็กๆแล้วก็ไอ้หอสูง
อืม
ก็แสดงเรื่องราวต่างๆหอบันได
นี่ครับใช้หอบันได แค่บันไดอันเดียวเนี่ย
ทำดีไซน์แต่ว่าใส่รูปต่างๆที่เป็น story อันนี้ก็เป็นรูปของคน นักผจญเพลิงมี Hall of Fame ด้วยนะฮะ
อ่าครับ
สิ่งที่ผมชอบอันนึงครับอาจารย์คือเขาก็จะมีกลอนเขียนข้างฝาว่าเนี่ยเปลวเพลิงดังนกได้เปลี่ยนหมู่หมอกควันทึบแต่บังเกิดให้เกิดอะไรอะเรื่องราวต่างๆและประวัติศาสตร์ของไทหนาน
อืม
เห็นเนี่ยฮะ เปลวเพลิงเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประวัติศาสตร์ของพื้นที่เมือง
อืม
ทั้งความทรงจำที่ไม่ดีแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของพื้นที่เมือง ไทม์ไลน์ของการเกิดเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ๆในเมือง ซึ่งถ้าถามว่าอย่างเงี้ยทุกเมืองมีนะครับ
อาจารย์เช็คไมค์นิดหนึ่งครับไมค์ติดหรือเปล่าไมค์ติดหรือเปล่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไฟมันติดไหม
อ๋อ ไฟยังไม่ขึ้น
เอาอีกแล้ว
มาแล้วครับอาจารย์
เอาใหม่เอาใหม่
ฮัลโหล มัน response ไหมว่าไมค์มา
ไม่อันนี้เดี๋ยวมันบอกเหมือน มันบอกว่าเครื่องมันร้อน